สวัสดีนะนายปราบ
เออเอาเอามั่มเออเนี่ยเอาไม่บังอมเอาอ่ะยิ่งอ่ะลงมันยังอ่ะ
สวัสดีจ้า
เออนี่เอายิ่ง เนี่ยเอาเอามั่มเอามาเออ ไม่อยากไม่อยากมาเอายิ่งตุ่นะนี่ไม่อยากนะ
คืนนี้นายปราบรู้หรือเปล่าว่าฉันถูกเลื่อนวันแต่งงานแล้ว
อะ
ตอนนี้ทางนครศรีบุรีส่งราชสารมาขอเลื่อนวันแต่งงานฉันแล้ว
โอ้นั่งนะโอ้ได้รู้นี่ต้องอยากอยากได้มาโอ้แล้วมันแต่งงานแล้วนี่แล้ว
ถูกต้อง
เอาแต่โอ้ต้องงงว่าหมากโอ้ไม่ใหญ่แบบ นี่ต้องมีว่าไม่แบบโอ้นี่
สองปีกว่าแล้วฉันอุตส่าห์รอคอยว่าจะมาชิเดบิงที่เมื่อก่อนไม่ยกขบวนขันหมากมาสู่ขอฉัน สองปีกว่าแล้วทำไมยังไม่มาขอก็ไม่รู้
เล่งหวังอยากอิงใจเรา อายุตั้งแต่เด็กมาสี่ปีลบเหมาว่าเรื่อง เหมือนรถตุกเมียเลยจน
ฉันไปเรียนต่างประเทศมาหลายปีแล้วนี่ปราบ
เออไปเรียนต่างประเทศหลายปี
ทุกทาง ตอนนี้สองปีกว่าแล้วทำไมจะได้ปิงที่เมื่อก่อนคือไม่มีคนฉันแต่งงาน
อันนี้ผมไม่รู้อัน วันนี้จะนี่อย่าผมเมื่อมาทำได้ครับ
คือต้องการว่า จะชวนนายปราบไปนครศรีบุรี
เอา ส่วนผมไม่เหลืออ่อนแต่มื้อนี้
ถูกต้อง จะชวนนายปราบไปนครศรีบุรีไปถามจะได้ฟังให้รู้ว่าทำไมต้องเลื่อนวันแต่งงานฉันด้วย
อันนี้ผมติดต่อนักร้องไว้แล้วอ่ะต้น
นักร้องติดต่อมาแล้วก็จัดการให้ร้องงานวัดคูหาฉันเลย
เอออันนี้ ในในนักร้องมาแล้วอึ้งอาหมักแล้วอยู่แล้ว ซึ่งในนักร้องมาลองให้ฟังก้นพี่น้องอีได้เล่ยำเยยไอ้หนองแอม
ได้เหมือนกันนายปราบ จัดการแต่งตัวงี้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเดินทางสู่นครชัยบุรี นะ ฉันจะไปเตรียมตัวเดินทางจัดการนักร้องที่ติดต่อมาด้วยให้เขาร้องเพลงตรงนี้เลยนะเสร็จแล้วรีบตามมา
เออในในมาแล้วร้องเพลงให้พี่น้องเจ้าอู่อาฟังสักเพลง นะนักร้องอุตส่าห์ติดต่อมาแล้วงานแต่งงานจะยิ่งงานลงเลยหมดนี้มาอ้นเหลือนมันแต่งงานเนี่ยแล้ว เออตอนนี้นักร้องมักหนาวอยู่แล้วครับช่วงเวลาต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่าน ได้พบกับนักร้องขวัญใจคนใช้แรงงานเดินทางมาจากภาคอีสานขอเสียงตบมือต้อนรับไมค์ ภิรมย์พร
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอก มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พ่อก็พาคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก จำลามาหางานละทำ อาบเหงื่อต่างน้ำร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวัน ด้วยความรู้ตาม เหนื่อยยาก เท่าไร ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำ แต่มันต้องช้ำ ทำมาหาได้ไม่พอ หมดแรง อ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรน บางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอก ตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอก ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า เหนื่อยยากเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ
อ๋อขอบคุณแม่วัววัดกูหาก็มาเป็นแดนเซอร์ให้คืนนี้ครับ หุ่นมันนี้ตรงไหนป่ะเมีย
หมดแรง อ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรน บางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ ตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละพอบทชีวิตเศร้า เหนื่อยยากเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้ารอ ขอขอบพระคุณในเสียงปรบมือมุมนี้นะฮะที่ปรบให้กับไม้ภิรมย์พรนะครับ อืมขอขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ ครับคนที่ปรบมือกับไม้ภิรมย์พรขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทั่วหน้านะครับ ไม่ถูกที่หนึ่งก็ขอให้ถูกเลขสามตัวงวดหน้าเลยนะฮะสำหรับคนที่ไม่ตบหรือตบทีหลัง
ยังไงครับ
ขอให้กลับบ้านรถน้ำมันหมดจ้ะ
ไม่อย่าไปพูดมันนั่นพี่น้องยาวกูหาก็จะโกรธเอานะ อันไปแหลงวันนั้น
อ๋อแต่ให้ไปหมดที่ปั๊มพอดีครับ
เออก็ยังชั่วหน่อย
แต่ว่าพอดีปั๊มปิดครับเอา
เปลี่ยนเหมือนเดิมอันนั้น ไม่อย่าไปแหลงวันนั้นเลยบัดนี้อนนะพี่น้องมันจะโกรธ เป็นไงบ้างครับเรื่องนี้คิวการแสดงของไม้ภิรมย์พร
เอ่อภาคใต้ไม่ค่อยได้ลงมาเลยฮะเพราะเนื่องจากว่าเอกชัยก็อุดไว้แน่นเปรี้ย มังนี้ก็ทำศรีวิชัยโชว์แบนก็นั้นวงเล็กๆไม่ก็ไม่ได้มาเปิดคอนเสิร์ต อยู่บ้านก็
ทำไง
ดักพงพางจ้ะ
นะว่าอยู่ไม่เคยกันดักพงพางไหมนี่ แล้วคิวการแสดงต่อไปอยู่ไหนบ้างครับ
คิวการแสดงต่อไปจะไปร้องงานปีใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอ้ งานวันปีใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่งานวันขึ้นปีใหม่
ครับผมเนี่ยครับจะต้องเดินทางคืนนี้เลย
โอ้ แล้วงานวันปีใหม่ยังตั้งนานกว่าจะถึง แล้วทำไมรีบไปฮะ
ก็กว่าจะถึงจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปตรงกับงานปีใหม่พอดีครับผมเดินทางคืนนี้
แล้วไปยังไงครับ
เดินไปจ้ะอ๋อ
น่าเอ็นดูไว้ไหมเรา แอบแอบมาเออเดี๋ยวไปตึงยาไม่ทันห้านั่น
ในปราแต่งตัวเสร็จหรือยัง
อากำกันแนวกันแนว
ไปนครไซบุรี
แอบเบิ่มแอบเบิ่ม
ชวนปราบนายโยธาแม่ควันตาว่าต้องไป ให้ถึงเวียงชัยไซบุรีตามที่มา เยอะที่หนึ่งตัดว่าถึงซึ่งวังไพลแล้วรีพากายขึ้นกราบกอมบรมวง พอรีพากายขึ้นกราบกอม ญาณาบรมวงศ์
ทำไมเป็นการมีการเสด็จบ้าง
อ้าวเจ้าหญิงกาหลงเลยนี่ลูก ทำไมเธอเดินทางมายังวิการเช่นนี้ ยังไม่ได้รับราชสารนะลูก
ลูกรับราชสารเสร็จเรียบร้อยแล้วรีบเดินทางวันนี้เลยจ้า
อ๋อรับราชสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เพคะ
อ้าวนั่งก่อนนั่งก่อนลูกการเดินทางการเดินทางคงจะเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมากเดี๋ยวค่อยพูดค่อยคุยกันลูก
เพคะ
นี่ถึงเวียงวังเจ้านาง ขนาดนี้ลงกราบมา ถึงเวียงวังเศร้าหนังขนาดนี้ลงกราบบาท กษัตริย์ชาตอพระเนตรสังเกต มีเรื่องใดที่น่าใหญ่สู้พระราชแจ้งกิจจาลาวความ ให้พอนี้ได้เข้าใจ เจ้าหญิงกาหลง การเดินทางมาเร่งด่วนอย่างนี้พอเข้าใจลูก เธอรับราชสารแล้วใช่ไหม
ลูกรับราชสารเสร็จเรียบร้อยแล้วเพคะเสด็จพ่อ อ่านตีความไปในราชสารแล้วเข้าใจดีแล้วก็รีบเดินทางมานี้เลยเพคะเสด็จพ่อ
ไอ้ไรอะลูกไผ่ต้นเจ้าเมือง เห็นเสด็จพองเสด็จแมง ฮั่นนะลูกไผ่เจ้าเมืองพูดกันมาว่าเรื่องมันรถถูกเบียดซิ่งมาแล้วละเจ้าเมือง
มีอะไรหรือพี่แกที่เด็ดเมง เล่นกับพองแต่อย่ามาเล่นกับแมง แมงไม่รู้เรื่องภาษาของซุงงั้น
สู้กับบาเลยปลื้อน
เด็ดพอง
คือบ้านนี้ลูก
มีอะไรดีคะ
เออเจ้าชายเทพากรตอนนี้ไปเรียนวิชา
เรียนวิชา
อันละสองปีเลือลูก โอ้ยคนไปตามแล้ว
เรียนวิชาบ้าบออะไรก็ไม่รู้นี่พี่แกจะเด็ดเมงเล่นเล่นกับพ่องอะไรหนูเหรอ แมงแมงไม่เข้าใจจริงๆอะไรลูก
คือพอให้คนไปตามเลยลูก เจ้าชายกลับมาต่อได้พอแต่งงานต่อนั้นนะ ตึงเช้าแต่งเช้าตึงเถียงแต่งเถียงตึงขำแต่งขำ ถ้าตึงกลางดึก
ครับลุกให้ลุกขึ้นมาเอง
อย่าต่ำเต้าแต่สู้ เชื่อเพื่อ
คือนายปราบ
นายปราบ
ครับ
นามกุลร้อยนายปราบ
วัชพืช
นามกุลร้อยนะปราบวัชพืช
ให้ลูกพักผ่อนที่นี่เหรอ
เออพักผ่อนเนี่ยลูกเออ เจ้าชายเทพกรกลับมาต่อได้แต่งงานทันทีไม่พักแลวันกัน บ้านเมืองนี้พอมีอำนาจว่าเผื่อน
พี่คะ
ไปลูกพักผ่อน
ลูกรักชนิดพังเหลือเกินอืมอืมอืม
เฮ้ยไอ้แก ใช้เหล้าหรอ
โลกพายจูบเอาจูบเอาอมยิ้ม
มันโลกพาย มันจูบมันไอ้ปลื้อไรเหรอ
คิดไรย่อคิดไรย่อนี่กูแหละเล่ ฟังตัวดีแต่เจ้าเมืองเออ
เล่กันถ้าว่าชอบมากว่าโลกบ้าแล้วกู
เชื่อในตึงโคนนะเป็ดกินเนี่ยที่ มันไม่ลงแม่มาไหนเลย
คิดไรโย
มีอะไรพี่คะ
ไม่ลูกเออแม่มปนานแล้ว
ให้ลูกนอนนี้เหรอ
เออนอนเนี่ยพักผ่อนกัน
พี่คะ ห้องทางไหน
นี่มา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 ลุกมาเดี๋ยวพ่อพาไปเลย
พี่คะ
มานี่มามามา นอนรับพักผ่อนให้เรียบร้อย
นายปราบ
เออ
ไปหาที่รับที่นอนให้ดีนะ
เออ
ไปลงบัญชีเราไว้ก่อนพักในหน้าเมือง
เออ
ไปได้
เออเออได้บางอุ้มหน้า
นอนนอนห้องนี้เลยพี่คะเสด็จมอง
เออนอนห้องนี้
แล้วมันมืด
มืดเปิดไฟอะลูก
แล้วมันหนาวมากเลยเนี่ย
หน้าก็ห่มผ้าเลย
ห่มยังไงอะ
เอา ห่มไม่เป็นนะลูก
ลูกห่มได้แต่ที่เมืองลูกแต่นี่ผ้านวมที่นี่ลูกไม่เคยห่มเลย
มานอนข้างพ่อนี่มา เดี๋ยวพ่อไม่เลย มานอนข้างพ่อนี่มาชึงตรงนี้ชึงชึงชึง
นอนข้างเสด็จพังเหรอ
เออ มาลูกมา เนี่ยอุ้มปลาปะเนี่ยลูก อุ่นดีไหมลูก
โอ้ย นอนข้างเสด็จพ่องอุ่นเหลือเกิน ลูกนอนหลับสบายแน่เลย
เออเออรับตรงนี้ลูกเออนอนกลางปอนี่แหละ นี่ผู้ใหญ่ที่มาไม่คืนนี้ ยืมปืนดิผู้ใหญ่ กูยิงให้ตายห้องถังพ่องถังล่องมันที่ไหนห้องนู้น ห่มผ้ากระเบื่อลงแกมันพี่ทะเลพี่น้องคน เออพอพอไปลูกเออ
เด็ดพ้องจะไปแล้วเหรอ
เออ
เด็ดพ้องไม่นอนนี่เหรอ
นอนเพื่อแม่งมือยิงกูเลยดู
พี่คะเด็ดพ้องระวังตัวนะพี่คะ
เออเออเออปันเพื่อคอยเย็บลูกนะคอยโก้ดึกดึก
พี่คะ
พอไปนะ
พี่คะ
มาใจอ่ะฮะ รู้แล้วแล้วนั้น ไอ้ใช่ไม่นอนห้องนู้น แล้วนอนปลื้อห้องโลกพายโล นอนได้เพ เล่ได้โยนี่ตึน พอโลกพายมาเลยยิ้ม นี่ไหนว่าไม่รู้กิดอะไรโชว์อยู่หลาเลยตึน
เด็ดพอง
เออรู้ว่าโลก
มันหนาวมากเลยพี่คะ
ปิดแอร์ตลกแล้วไปตาโอ้ ปลัก ตักให้มันไม่ตาย ไปเลย ไปนอนห้องนู้นเลย ห้องนี้ไม่ต้องมานอนแล้วฉันปิดตู้แล้วนั่นกับกู บ้าจริง เปิดตู้ดิ
ไม่เปิด
ว่าเปิดตู้
ไม่เปิด
ไม่เปิดกูนอนนี่
นอน
นอนหน้าห้องตรงนั้นนะ เอาตุ้งตอมโยนมาให้กูตา
ไม่รู้ตุ้งสมได้ตันยัง
โอ้ยเอาใบจากอยู่หัวเตียงกัน
ไม่มี
ก็เปิดตู้แต่เราเข้าไปเอาเอง
ไม่ต้องมาฉลาด
เดี๋ยวพอเราเปิดตู้แล้วพลามก็มาตึงตีนอนแล้วไม่ยอมออกไปแล้วแน่ เปิดตู้
ไม่เปิด
กระจะรอถมไม้กูตาหือเอาไปตาหือเอาโอ้ อ้อ แม่นมันจับว่างเมียเราปติ น่าได้นอนนอกบ้านจริงไงพวกเราเราเด้อ เดือดร้อนเลยเตียน แต่เมียไม่ให้เข้าบ้าน ผู้ใหญ่เทปไปไหนแล้ว น่าว่าลบบ้านแล้ว ยืมรถใหญ่เทปเข้าในลาดที่ปลื้อ
อันโรโรเลยเข้าทางเข้าเลย เข้าทางเข้าเลย อันไปนั่งร้านอาหารกันในโจ้เหลาเลยนั่นนะ ชาดชอบแล้ว เราคนยิ่งยิ่งอยู่บ้านเราเป็นห่วงเลย แต่พวกต่างลูกต่างร้อยออกนอกบ้าน ชาด แต่ละที่เมาหัวราน้ำ แต่ชาดมาตึงรบเบามาตึงชัดเรามาตึงเตเราเวลาเมาแล้วเมาเหมือนมัน เวลาอาการเหมือนมากันเลยบางที่ จะได้พวกเปรต
เหมือนหมาวัดเหมือนหมามาจากห้องเวลาเมาเมาเหมือนหมาเวลาอ่านก็อ่านเหมือนหมา รบแต่พวกตนอย่ามาผ่านถึงเราตา อ๋อ กูกลดน้องได้จีดยาเลย ตามใจได้คนยิ่งๆเวลาด่าพ่อและพาดพิงเราตั้งปีกูนอนอยู่ใต้ต้นโรงนั่งดีๆเรากูปิดเลย มาค่อยอย่างนี้ฮะว่ามาค่อยอย่างนี้อ๋ออยากรู้จักเออเออเดี๋ยวผมมีหลายกวาง หลาวเรือร้องเป็นเพลงนะว่า ร้องเพลงได้กันเนอะร้องเป็นเพลง เจอปลื้อนี้ ผมเจอไอ้ดอกอืม ไอ้ดอกปลื้อตัวดำปีก ไอ้เด็กคนเป็นดอกนะเดี๋ยวว่าโม่ไอ้รุ่นกูห้าเมานำตมหมดที่จะเปรียผลดำป่อน อ๋อนี่ชื่อดอกกับ ในรองไอ้ลอดที่ผมเจอไอ้ดอกผมจะมาบอกความจริงแม่ของผมเจออีริงพ่อผมจริงๆก็ไม่รู้ตัวไหน ปีนแม่ไล่ตัวแม่แกบอกว่าจำไม่ได้แต่ว่าตัวสุดท้ายมันเจอไอ้ลายมาผู้ช่วยชาย